สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมากินข้าวกับต้มยำหมูเด้อพี่น้อง ต้มยำหมู ต้มยำขาหมู กับข้าวเหนียว เคยมีบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ตำหน้าตำหลัง ให้ลูกชายกิน เว้าแล้วก็น้ำลายออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันอยากเนาะ เอาหมวกออกติล่ะ เออ กินข้าวต้มยำขาหมูกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย บ่เคยมีเด้ เขากินแต่กับข้าวสวยนั่นเนาะ สดร้อนๆ ไปเปื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย คนพากย์ก็อยากได้น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย พากย์ยามใดน้ำลายก็ออกยามนั้นนะ
มันบ่เปรี้ยว
บ่ให้มันเปรี้ยวแฮง บ่มักเปรี้ยว กินแบบเปรี้ยวอ่อมลอมธรรมดา ถ้าอยากเปรี้ยวก็เอาน้ำบักนาวมาใส่อีก บ่ได้ใส่น้ำบักนาวหลาย ใส่บักเขือเทศกับหอมใหญ่แทน โอ้ สดแฮงดังๆ เลยติ น้ำลายออกเห็นเขากินพี่น้องเอ้ย ลายแตก ข้าวติดมือเพิ่น มันบ่เคยกินข้าวเหนียว ลูกข้าวเจ้ามากินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่พี่น้อง ซื้อนำเขา โลละ 30 40 บาท
กินข้าวเหนียวแบบนี้ยังแซ่บ
บ่ได้เฮ็ดไร่ไถนา <laughs> นำเขาก็ซื้อเขากินเอา กินจั่งซี้ละ กินแบบบ้านๆ เฮา นั่งกินอยู่กลางท่งกลางท่ากลางงานนากันนอก กำพอกำแพงก็ว่าไปเนาะ เอาที่เฮาสะดวกอะนะ นั่งกินหม่องใดก็แซ่บเบิดล่ะ คันคนแซ่บเนาะพี่น้อง คันผู้กินบ่แซ่บมันนั่งอยู่ในห้าง นั่งอยู่ในหยังก็คือเก่าล่ะ กลืนข้าวบ่ลงคือเก่า โอ้ย ซ้อนตำบ่วง บ่วงตำซ้อน <laughs> ซ้อนตำถ้วยพี่น้องเอ้ย ซกลกส้นล้นลูกข่อยก็ได้ เจ้าก็เอามือจับกินโลด บ่เป็นหยังดอก
มันเยอะ
ขาหมูเนาะ มันก็
ต้มพะโล้ก็แซ่บนะ
ยังว่าบ่ได้เครื่องมา ยังว่า
บ่ได้เครื่องให้เอาก็ได้
เครื่องหอมมันน่ะนะ เครื่องพะโล้มันหอม ไหม้ม้อยมันน่ะ มันบ่ได้มา มันก็บ่มีเครื่องมันบ่แซ่บเด้พะโล้
ก็ซีอิ๊วเอา ซีอิ๊วดำ
ต้องมีเครื่องนะ แม่นอยู่ แต่ว่าเราต้องใส่เครื่องไหม้เครื่องหยังมันน่ะ เครื่องพะโล้น่ะมันจะหอม ต้มเปื่อยๆ เนาะพี่น้อง แซ่บขนาดนั้น เอา สิอิ่มแล้วบ่ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย